ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทิน ดวงม้ามืดห้าราศี ชีวิตพลิกฟื้น รวยทันตา เงินทองเต็มบัญชี จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีมีน การงานนับว่าเป็นโอกาสดีในเรื่องงานจะมีโปรเจกต์ใหม่ หรือได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำมานาน เป็นการเริ่มต้นที่ดี และเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนการเงิน พยายามอุดรูรั่ว ซึ่งก่อนหน้านี้ หากคุณมีการวางแผนการเงินได้ดี จะมีโอกาสรับทรัพย์หนัก หลังจากผ่านพ้นการเดือนนี้ไปแล้ว การเงินจะพุ่งสุดขีด มีโอกาสจะมีรายได้ใหม่เข้ามาเพิ่มเติมจากที่มีอยู่ ไม่ว่าจะหยิบจับทำการใดๆ ก็เกิดผลสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง ด้านความรักอาจจะมีความเครียดและกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องงาน จนลืมเรื่องรัก ดังนั้นใส่ใจให้ดี คนโสดจะมีคนเข้ามาดู ทำให้คุณนั้นใจชุ่มชื้น เคล็ดลับเสริมดวง ถวายสังฆทาน ทำบุญ ใส่บาตร อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร จะส่งเสริมดวงของคุณ อันดับสอง ชาวราศีตุล ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา การงานมีความวุ่นวาย ต้องใช้กลยุทธ์ในการทำงานมากพอสมควร หลังจากกลางเดือนนี้ไป จะมีโอกาสที่งานจะคลี่คลายมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของการงานจะมีความราบรื่นดี ส่วนการเงินสามารถบริหารจัดการได้ดี อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากในเรื่องของเงิน ซึ่งจะได้มาจากความสามารถ และใช้ความชำนาญการ ทำให้เงินเกิดดอกออกผล ช่วงนี้หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมด จะมีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโต ด้านความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนรู้ใจ คนมีคู่ เกื้อกูล ทำธุรกิจด้วยกันแล้วรุ่งเรือง เคล็ดลับเสริมดวง ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส จะทำให้ดวงชะตาของคุณนั้นมีความมั่งคั่งมากขึ้น สาม ราศีกัน การงาน งานที่รอคอย มีโอกาสจะได้ แต่จะมีต่อรองในเรื่องของผลตอบแทน มีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของงาน แต่จะผ่านไปได้ด้วยดี มีโอกาสที่คุณจะต้องใช้สติมากในการแก้ปัญหา นอกเหนือจากนี้ งานจะค่อยๆรุ่งเรืองตามลำดับ การเงินโดดเด่นเป็นพิเศษ จะมีรายได้จากการทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งทำแล้วจะทำให้ได้รับผลตอบแทนที่ดีเกินคาด จะมีรายรับเพิ่มมากยิ่งขึ้น มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต ด้านความรัก คนมีคู่ หากใครเคยมีปัญหา ช่วงนี้จะกลับมารักกัน คนโสดจะมีคนเข้ามาหมายปอง เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญสร้างวิหาร หรือบริจาคทานในการสร้างโบสถ์ศาลา อานิสงส์ผลบุญจะทำให้โครงการต่างๆ มีความราบรื่น มีโอกาสมีช่องทางในการทำมาหากินเพิ่ม สี่ ราศีเมษ ชาวราศีเมษนั้น การงาน คนที่ทำงานประจำจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงาน ผลงานจะเข้าตากรรมการ มีคนมองเห็นความสามารถ ใครที่ทำธุรกิจการค้าจะได้เป้าหมายตามที่ตั้งใจไว้ ส่วนการเงินมีความราบรื่นมากกว่าช่วงที่ผ่านมา จะได้รับเงินตามเป้าหมาย มีรายได้ดี มีโอกาสที่จะได้อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจต่างๆ จะไปได้สวย ตามที่ใจตั้งไว้ ด้านความรัก คนมีครอบครัวต้องระมัดระวังอารมณ์ชั่ววูบ ส่วนคนโสด พิจารณาให้ดีมีโอกาสเปิดใจ เพราะมีคนที่ใช่เข้ามา เคล็ดลับเสริมดวง การทำบุญบริจาคทาน จะส่งเสริมให้ดวงชะตา มีกินมีใช้ไม่ขัดสน สุดท้ายนี้ ชาวราศีเมถุน การงานมีการริเริ่มในเรื่องของโครงการใหม่ๆ บอกเลยว่าจะประสบความสำเร็จ กิจการงานใดที่ทำอยู่นั้น ปังแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายออนไลน์ ยอดขายทะลุเป้า คนทำงานประจำ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเงิน มีเงินจับจ่ายใช้สอย ได้ตามความตั้งใจ มีเงินเก็บหลักแสนถึงหลักล้าน บริหารจัดการให้ดี เพราะจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา เคล็ดลับเสริมดวง การทำบุญใส่บาตร กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร จะทำให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ได้รับการคลี่คลาย ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ